26 ครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของเซลล์ไฟฟ้านะครับ แล้วเป็นเซลล์ประเภทเซลล์อิเล็กโทรไลติกครับ เพราะว่ามีการกระตุ้นนะครับให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยด้วยการให้กระแสไฟฟ้าความต่างศักย์1โวลต์ครับ อันนี้นะเป็นตัวบอกเขาว่าเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติก มาดูการต่อเซลล์ก่อนครับ การต่อเซลล์เนี่ยครับก็จะมีขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมเป็นขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบนะ อันนี้เป็นขั้วลบครับ ขั้วลบเนี่ยก็จะเป็นแคโทดครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นขั้วบวก ก็มีขั้วไฟฟ้านะ เป็นขั้วแอโนดครับ โอเคนะครับ มีขั้วแคโทดกับขั้วแอโนดครับ แอโนดเป็นขั้วบวกนะ เสร็จแล้วก็จะมีสารละลายครับ สารละลายอิเล็กโทรไลต์นะครับ โดยที่ตัวซิงค์ไอโอไดด์ครับ เวลาแตกเป็นไอออนเนี่ยก็จะมีไอออนบวกใช่ไหมไอออนบวกเนี่ยครับก็จะเป็นซิงค์ไอออนครับ แล้วก็ไอโอดีนครับจะเป็นตัวที่แตกเป็นไอออนลบนะ โอเคนะครับ อันนี้คือไอออนที่แตกตัวครับ แล้วก็ละลายอยู่ภายในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ครับ โอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะไอออนที่เกิดขึ้นนะ ทีนี้ในการแตกตัวนะครับ พอแตกตัวเป็นไอออนแล้วเนี่ย ไอออนก็สามารถวิ่งเข้าหาขั้วไฟฟ้าได้ครับ เมื่อมีการให้กระแสไฟฟ้านะ พอให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยครับ จะมีความเป็นขั้วบวกขั้วลบในแต่ละขั้วไฟฟ้าใช่ไหม ตัวของไอออนเนี่ยครับที่ละลายอยู่ในสารละลายเนี่ยจะวิ่งเข้าหาขั้วไฟฟ้าตรงข้ามครับ อย่างเช่น ตรงนี้ครับไอโอไดด์เนี่ยครับ มันมีลักษณะเป็นขั้วลบใช่ไหมเมื่อเป็นไอออนขั้วลบนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าหาขั้วบวกแอโนดครับ ตัวนี้ครับวิ่งเข้าหาขั้วบวกนะ ส่วนสังกะสีครับเป็น2บวกครับ เป็นไอออนบวกนะ ก็จะวิ่งเข้าหาขั้วลบครับ วิ่งเข้าหาขั้วตรงข้าม โอเคนะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ไอออนที่แตกตัวเนี่ยจะวิ่งเข้าหาขั้วตรงข้ามนะครับ เมื่อเกิดการกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้า ทีนี้ครับ มันไม่ได้จบแค่ไอออนเนี่ยครับ พวกนี้เนี่ยวิ่งเข้าหาขั้วไฟฟ้าครับ จริงๆแล้วไอออนพวกนี้อาจจะไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาที่ขั้วไฟฟ้าได้นะครับ ถ้าเกิดปฏิกิริยาได้นะครับ ก็จะเป็นไปตามสมการนี้ครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าตัวสังกะสีนะครับ สังกะสีเนี่ยเป็นไอออนบวกใช่ไหมวิ่งเข้าหาขั้วลบครับ มันสามารถไปแย่งอิเล็กตรอนได้นะครับ ไปรับอิเล็กตรอนมาเนี่ย แล้วเกิดเป็นสังกะสีครับที่มีลักษณะเป็นของแข็งได้ครับ ปฏิกิริยานี้สามารถเกิดขึ้นได้ครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการตรวจสอบนะครับ กับศักย์ไฟฟ้าครับของการแตกตัวของน้ำด้วยครับ เพราะว่าในสารละลายนะครับไม่ได้มีแต่ตัวถูกละลายจริงไหมมีตัวทำละลายด้วยครับ ซึ่งตัวทำละลายเนี่ยก็คือน้ำครับ น้ำนะ เราต้องเอาค่าศักย์ไฟฟ้าครับของน้ำเนี่ยมาพิจารณาด้วยครับ ซึ่งสมการครับที่เกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยมันมี2สมการครับ ก็คือสมการนี้กับสมการนี้ครับ2สมการบนนะ มี 2 สมการเราก็ต้องเลือกพิจารณาครับว่าจะเอาสมการไหนเนี่ยในการพิจารณาครับว่าสามารถเกิดปฏิกิริยาได้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังพิจารณาที่ขั้วไฟฟ้าขั้วไหนอยู่ครับ สมมติว่าเราพิจารณานะครับที่ขั้วไฟฟ้าขั้วลบครับขั้วแคโทดนะแคโทดเนี่ยครับเราเห็นอยู่แล้วว่าสังกะสีเนี่ยวิ่งเข้าหาแคโทดใช่ไหมแต่ว่าตัวสังกะสีครับสามารถเกิดปฏิกิริยาตามสมการนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยต้องมาพิจารณาครับค่า E0 ของมันเปรียบเทียบครับกับปริยานะครับของน้ำที่ขั้วแคโทดด้วยครับแล้วสมการไหนครับที่เกิดขึ้นที่ขั้วแคโทดบนหรือล่างครับสมการล่างนะครับเป็นสมการที่เราใช้พิจารณาครับที่ขั้วแคโทดนะ อันนี้นะครับพิจารณาครับสมการนี้เนี่ยที่ขั้วแคโทดครับการที่ตัวของโปรตอนเนี่ยครับไปแยกอิเล็กตรอนแล้วเกิดเป็นก๊าซไฮโดรเจนขึ้นเนี่ยสามารถเกิดได้นะครับที่ขั้วแคโทดครับอันนี้เป็นส่วนของน้ำนะที่ขั้วแคโทดอีกสมการหนึ่งเนี่ยครับจะเป็นสมการของน้ำครับที่ขั้วแอโนดครับ โอเคไหมเรามาดูที่แคโทดก่อนครับแคโทดพิจารณายังไงครับว่ามันสามารถเกิดก๊าซไฮโดรเจนได้หรือว่าเกิดสังกะสีครับที่เป็นโลหะของแข็งขึ้นได้จะพิจารณายังไงครับว่าสมการไหนเป็นตัวเกิดครับเกิดได้แค่สมการเดียวนะครับซึ่งตัวที่สามารถเกิดได้เนี่ยต้องเป็นตัวที่ E0 ครับ E0 ของสมการเนี่ยมันมีค่าสูงกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นการเกิด reduction ใช่ไหมตรงนี้เป็นการเกิด reduction นะครับก็คือตัวไอออนบวกเนี่ยไปแย่งอิเล็กตรอนมาครับเห็นไหมก็เป็นการเกิด reduction จะเกิด reduction ได้ดีหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมาพิจารณาที่ E0 reduction ตรงนี้ครับอันไหนที่ E0 เนี่ยมันเยอะกว่านะครับตัวนั้นก็สามารถเกิดปฏิกิริยาได้ครับก็เปรียบเทียบกันครับระหว่างสมการนะครับของน้ำที่ขั้วแคโทดตัวนี้นะกับสมการครับของไอออนบวกก็คือสังกะสีครับอันไหน E0 เยอะกว่าครับของน้ำเยอะกว่าใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้เราบอกได้แล้วครับว่าตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสมการนี้ครับผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็จะเป็นแก๊สไฮโดรเจนนะครับอันนี้ได้แก๊สไฮโดรเจนครับไม่ได้ได้โลหะของแข็งที่เป็นสังกะสีนะเพราะว่าสังกะสีเนี่ย E0 มันต่ำกว่านะครับ โอเคไหมพิจารณาอย่างนี้ครับสำหรับเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องดูจากค่า E0 ครับของไอออนแต่ละไอออนนะเทียบกับตัวที่เป็นการแตกตัวของน้ำครับการแตกตัวของน้ำมี2สมการครับอันนี้เป็นสมการของแอโนดครับอันนี้ของแอโนดแล้วของโปรตอนอันนี้ครับเป็นของแคโทดนะ โอเคนะครับก็ต้องเลือกพิจารณาครับเปรียบเทียบให้ดีนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวที่เกิดขึ้นได้ในแต่ละขั้วนะ ของแคโทดเนี่ยครับชัดเจนว่าอันไหน E0 เยอะกว่าเนี่ยอันนั้นก็เกิดขึ้นได้ครับทีนี้มาดูแอโนดบ้างครับแอโนดคือขั้วบวกใช่ไหมขั้วบวกก็แน่นอนครับว่าตัวที่เป็นไอออนลบเนี่ยครับมันก็จะวิ่งเข้าหาขั้วบวกครับตอนนี้เราจะมาดูที่สมการนะครับของไอโอดีนครับไอโอดีนนะไอโอดีนเป็นไอออนลบจะวิ่งเข้าหาขั้วแอโนดที่เป็นขั้วบวกครับแต่เมื่อกี้บอกไปแล้วครับว่าแคโทดเนี่ยครับมันเกิด reduction ใช่ไหมตรงนี้นะครับ ตัวไอออนเนี่ยครับมันจะเกิด reduction แต่ว่าที่แอโนดครับมันจะเป็นการเกิดออกซิเดชันนะครับปฏิกิริยาจะเกิดคนละประเภทกันนะ อันนี้เป็นการเกิดออกซิเดชันครับในเมื่อเกิดออกซิเดชันเนี่ยตัวไหนที่เกิดขึ้นได้นะครับจะต้องเป็นตัวที่ E0 ต่ำกว่าครับ จะตรงข้ามกันนะเพราะว่าออกซิเดชันเนี่ยครับเป็นการดูครับว่าตัวไหนเป็นตัวที่สามารถเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่าครับตัวที่เสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่าเนี่ยก็คือเกิดออกซิเดชันได้ดีกว่านะอย่างตอนนี้ครับเราพิจารณาที่ตัวของไอออนลบนะครับไอออนลบเนี่ยตัวนี้วิ่งเข้าหาขั้วบวกขั้วแอโนดใช่ไหมพิจารณาครับกับตัวที่เป็นสมการของน้ำครับที่ขั้วแอโนดก็คือสมการบนตรงนี้ครับ พิจารณาเปรียบเทียบกันครับว่าตัวไหน E0 นะครับต่ำกว่ากันตัวนั้นสามารถเกิดปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดได้ครับอันนี้จะตรงข้ามกันนะครับเมื่อกี้เนี่ยที่ขั้วลบแคโทดเนี่ยครับเราเลือกตัวที่ E0 มันสูงกว่าแต่คราวนี้ที่ขั้วแอโนดเนี่ยเราเลือกตัวที่ E0 ต่ำกว่านะครับเพราะว่าที่แอโนดมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะตัวที่ E0 ต่ำกว่าจะเกิดปฏิกิริยาได้ดีกว่าครับโอเคไหมก็ดูครับว่าตัวที่เป็นไอออนลบเนี่ยครับไอโอดีนเนี่ยกับสมการนะครับของน้ำที่ขั้วแอโนดเนี่ยอันไหน E0 ต่ำกว่าครับ ตัวของไอออนลบครับไอโอดีนเนี่ย E0 ต่ำกว่าใช่ไหมอันนี้แค่ 0.53 นะครับอันนี้ครับเป็นตัวที่เกิดปฏิกิริยาได้ครับ โอเคนะครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่เกิดปฏิกิริยาทำให้เราได้อะไรออกมาครับได้ของแข็งนะครับที่เป็นไอโอดีนออกมาครับ อันนี้นะครับได้ของแข็งที่เป็นไอโอดีนออกมานะ เราจะไม่ได้ก๊าซออกซิเจนนะครับตรงนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับมันเป็นการเกิดออกซิเดชันนะครับสมการที่เขาเอามาให้เนี่ยมันเป็นสมการครับของกรณีเกิด reduction แต่ว่าตรงส่วนนี้เป็นการเกิดออกซิเดชันผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเราต้องพิจารณาแบบกลับข้างสมการนะต้องให้นี้ครับเป็นสารตั้งต้นแทนโอเคไหม เพราะว่าเราเอาตัวของไอออนลบเนี่ยไปเกิดปฏิกิริยานะครับไปเกิดปฏิกิริยาครับเป็นไอโอดีนครับที่เป็นของแข็งแล้วก็เป็นออกซิเดชันครับก็มีการสูญเสียอิเล็กตรอนนะ สมการที่เกิดขึ้นนะครับที่แท่งตรงนี้เนี่ยที่แท่งแอโนดนะครับมันจะต้องกลับข้างสมการตรงนี้นะเพราะว่าเป็นการเกิดออกซิเดชันเป็นการสูญเสียอิเล็กตรอนนะครับแต่ว่าในการพิจารณาครับว่าตัวไหนสามารถเกิดได้เนี่ยก็สามารถพิจารณาจาก E0 reduction ได้ครับเอาตัวที่ E0 reduction ต่ำกว่าเนี่ยตัวนั้นจะเกิดออกซิเดชันได้ดีกว่านะอันนี้อธิบายให้นะครับว่าที่เราต้องกลับข้างสมการเนี่ยเพราะว่าในสมการตรงนี้มันคือสมการของ reduction ทั้งหมดนะครับแต่ที่ขั้วแอโนดเนี่ยมันเกิดออกซิเดชันครับดังนั้นถ้าต้องการดูว่ามันได้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยครับต้องเอาสมการตรงนี้ครับที่เขาให้มาเนี่ยกลับข้างด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็น reduction ครับต้องกลับข้างสมการให้เป็น oxidation เราถึงสามารถพิจารณาได้นะครับว่าจริงๆแล้วมันได้ผลิตภัณฑ์อะไรเกิดขึ้นที่ขั้วแอโนดนะอย่างนี้ก็ชัดเจนนะครับตัวของไอออนเนี่ยครับไอออนไอโอดีนที่เป็นขั้วลบเนี่ยมันมีการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันครับแล้วได้ของแข็งไอโอดีนขึ้นมาครับเป็นผลิตภัณฑ์นะโอเคนะครับอันนี้ก็สามารถบอกได้ครับว่าที่ขั้วแอโนดเนี่ยเกิดของแข็งไอโอดีนขึ้นมาครับส่วนขั้วแคโทดครับเราก็พิจารณาไปแล้วครับว่าเกิดแก๊สไฮโดรเจนนะอย่างนี้ก็บอกได้แล้วนะครับว่าแต่ละขั้วเกิดผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาบ้างครับตรงนี้เป็น concept ที่จำเป็นนะครับในเรื่องของเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะต้องบอกได้นะครับว่า ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละขั้วเนี่ยมันเกิดผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมานะครับจำไว้นะครับเรื่องของการพิจารณานะว่าต้องใช้สมการน้ำครับสมการไหนในการพิจารณาแต่ละขั้วและพิจารณาเปรียบเทียบครับ E0 เนี่ยต้องเลือกตัวที่มากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยครับมันแล้วแต่นะครับว่าอยู่ที่ขั้วไหน ถ้าขั้วแคโทดเนี่ยต้องเลือกตัวที่ E0 สูงกว่าขั้วแอโนดต้องเลือกตัวที่ E0 ต่ำกว่านะครับประเด็นตรงนี้ออกสอบค่อนข้างจะบ่อยนะครับพยายามไปทวน concept ให้แม่นนะ โอเคครับข้อนี้ก็ถามตรงไปตรงมาเลยครับว่าสารใดเกิดขึ้นที่แอโนดครับก็เกิดเป็นของแข็งไอโอดีนครับเห็นไหมเราพิจารณาเรียบร้อยนะตอบข้อ 5 ครับ ได้ของแข็งไอโอดีนขึ้นมานะครับ จะไม่ใช่ออกซิเจนนะครับออกซิเจนเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการออกซิเดชันของน้ำครับแต่ข้อนี้ตัวที่เกิดออกซิเดชันมันคือไอโอดีนนะครับก็เลยได้ตัวไอโอดีนที่เป็นของแข็งมาแทนครับไม่ใช่ได้แก๊สออกซิเจนจากน้ำนะ ก็จบไปแล้วนะครับใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับมาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับหรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับติดตามได้2ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับอยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับที่มีการสอนอย่างละเอียดแล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับเนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับการเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะพี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับเนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับในสนามสอบ 9 วิชาสามัญและ PAT2 นะครับน้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงามรวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับเวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเอาโจทย์นะครับมาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะเพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่ม Facebook ครับดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีการนับไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับเรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะแล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับหรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ